ตะเวนกินหมูกระทะกันนะครับ
เจอแล้วร้านหมูกระทะเตาถ่านชั่งกิโลที่จริงใจ สดสะอาด ร้านชิลล์ดีหมูกะทะสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า ที่เขาเป็นร้านหมูกระทะชั่งกิโล มีอาหารให้เลือกเยอะ อร่อยคุ้มจนต้องยกนิ้วให้ ราคาอิ่มคุ้มสบายกระเป๋า ถ้าเป็นเนื้อวัวเป็นซีฟู้ดจะอยู่ที่ขีดละ สามสิบห้า บาท ส่วนหมูจะขีดละ สามสิบ บาท พี่เขาจะแยกตู้แบบนี้เลย ฟรี น้ำซุปน้ำจิ้มแล้วก็ผัก เราชอบตรงที่พี่เขาเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพดี น้ำจิ้มอร่อยมากเวอร์ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านพี่เขาทำเองเลย จิ้มกับอะไรก็อร่อย มีน้ำจิ้มสูตรโคราช รสชาติเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากนะกำลังดี น้ำจิ้มสูตรกวางตุ้ง รสชาติเผ็ดน้อยมีความกลมกล่อม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวแซ่บเข้มข้น และอีกเมนูที่อยากให้ทุกคนได้ลองกินกันก็คือปลาเผาเนื้อฉ่ำๆเสิร์ฟพร้อมกับผักเครื่องเคียง และน้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรเฉพาะของทางร้าน แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะมีดนตรีให้เราฟังด้วยนะทุกคน เรียกได้ว่ามากินหมูกระทะชิลๆแล้วก็ฟังเพลงเพลินๆไปในร้านเดียวแบบครบจบ
ร้านเรานะคะเป็นร้านหมูกระทะที่แบบตักแบบชั่งกิโลนะคะ ก็คือทานเท่าไหนจ่ายเท่านั้นค่ะ โดยที่แบบเราไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าเออวันนี้ฉันจ่ายแพงฉันกินไม่คุ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตูนจะไม่สต็อกเนื้อเยอะค่ะ ก็คือจะไม่มีเนื้อที่แบบเอาแบบฟรีซข้ามอาทิตย์เลย ก็คือเป็นของสดที่วันต่อวันเท่านั้น แล้วก็เรื่องของวัตถุดิบที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ ของเราอ่ะจะเน้นเรื่องคุณภาพ คือเราจะเลือกเกรดหมูกับเนื้อแล้วก็ทะเลที่ดีที่สุดเลยค่ะ คือมุมมองของตูนคือตูนก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินหมูกระทะเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าตัวเองก็กินเหมือนกัน ก็เลยต้องเลือกของให้มันดีนิดนึงกับคนที่มากินหรือว่าผู้บริโภคท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อยากให้ร้านเราแบบเสียชื่อเสียงหรือว่าแบบมีอาหารที่ไม่ดีออกไปให้ลูกค้ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ลูกค้าที่แบบมาใช้บริการเขาจะเสียความรู้สึกได้แบบเออมากินครั้งแรกแล้วแบบเจอหมูมีกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเออตูนก็มองว่าเรื่องของที่ดีแล้วก็แบบของสดให้ลูกค้าได้แบบได้กินกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่กำลังมองหาแบบหมูกระทะเตาถ่านนะคะ อยากให้ลองมาชิมที่ชิลล์ดีหมูกะทะนะคะ บอกเลยว่าถ้ามาครั้งแรกก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามแน่นอนค่ะ กลุ่มของคนที่ออกกำลังกายหรือตีแบดแล้วรู้สึกว่าแบบอุ้ยวันนี้เหนื่อยมากใช้พลังงานเยอะ ต้องเติมโปรตีนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะมาที่ร้านตูนร้านชิลล์ดีหมูกะทะได้นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ร้านชิลล์ดีหมูกะทะจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ ถึงตีหนึ่งทุกวัน ก็คือตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดเลยค่ะ เปิดทุกวันมาได้เลย แล้วก็อยู่ตรงเส้นสาธุประดิษฐ์ติดริมถนนเลยค่ะ ก็คือเดินทางง่ายเดินทางสะดวก แล้วก็สามารถจอดรถริมถนนได้เลย
confirm ครับอร่อยจริงน้ำจิ้ม
เขาทำดีอ่ะสะอาดอร่อย
อืม ใช่ใช่
กินแล้วคือรู้เลยว่าแบบสดอ่ะ
ผมผมจริงแนะนำ